สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าวันนี้ของดาสิพาไปเบิ่งควายออกลูกจ้าสิพาไปเบิ่งวันนี้เราก็ มาแล้วค่ะ แต่ว่าคุณตาเพิ่นเอาอีกซุ้มหนึงเมื่อแล้วมันลอยออกลูกไปที่นี่ก็เลยอัน สิมาเอาเบิ่งแน่บรรยากาศมื้อนี้ก็เย็นมากฟ้าก็เริ่มครึ้มแต่มื้อวานฟ้าแจ้งแจ้งพี่น้องปะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งคุณตาเพิ่นย่างไปละตอนแรกเพิ่นว่าสิเอาซาเล้งมาใส่เพราะว่ามันลอยออกลูกมัน เอาเงาบ่ได้เนาะมันย่างเมื่อยังพะละได้ค่ะยังโตน้อยอยู่พี่เบิ่ง ไปเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งค่ะ ย่างมาไกลบ้านจักหน่อย นี่เด้อค่ะเบิ่งทางคุณก็มีแต่ว่า ก็อยู่ตรงนี้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ตัวนี้บ่ตา
สลากลางบ้าน
ตานี่บ่ ตัวนี้บ่อุยาย
เออ ลาไม่รับไป
นี่เด้อค่ะ ตัวนอนอยู่นี่นึกว่าบ่แม่น
หาเงินอะโต
อันนี้เพิ่งออกเลย เพิ่งออกเลยเดี๋ยวคุณตาเพิ่นก็สิเอาใส่ซาเล้งกลับบ้านเด้อค่ะ เพราะว่า ยังย่างบ่ได้เนาะ เอ้า
เอาลามาพี่เหมยพี่แวนด้ามาถ่ายคลิปด้วย
อิหยังวะ
ย่างบ่ได้เลยก็สิย่าง
พี่เหมยพี่ด้ามาถ่ายเนาะ
นี่เด้อค่ะ
มาลุก
นี่ มันลอยออกเนาะ คุณตาเพิ่นเอามาเลี้ยงพอดีก็เลยเพิ่งคลอด
บอกหมอกสิได้บ่
หมอก หมาก็สิไล่ ตา
ตามาจะอะไร
ตามาจะไล่อะตา
ฮะ
ตา
เนี่ยหมอหมอ
ทางคุณเขาเจ้าเล่นตะกร้ออยู่เด้อค่ะ
เอาล่ะมาขึ้นรถปะ ตามมา อ๋อคุ เรื่อง ไป
เมื่อกี้มึงบอกว่าย่างบ่ได้ <laughs> มันย่างได้แล้ว เพิ่งออกเมื่อกี้เลยเราเข้าไปเลย
ปั๊มโฮบอล
วิ
เออขาหนามันมอนแข็งอยู่
ก็เป็นจั่งซี้วะตา
ถึงกล้วยน้อย จังซี่เลยต้มหนูออกมาก็ได้
เออว่ามันควายเด้
นั่นมันจับขีดยัง
หมอกหมอก
มันมันตาต่ำ ทั้งหลายขึ้นรถ
เดี๋ยว ไปเบิ่งตอนที่ตามันขึ้นรถ
โอ้ยได้ขึ้นรถไปหน่อยแต่นอนนี่เนาะ
หมอก
โอ้ยหมอกหมอกโอ้โอ้โอ้
หมอหมอ นี่แม่ยางสติ๊กได้เห็นบ่นี่ เห็นยางสติ๊กบ่นี่
โอ้โอ้ นี่
เที่ยวมันเลยเรื่อง
ละคร
ถึงกล้วยน้อย จังซี่เลยต้มหนูออกมาก็ได้
เออว่ามันควายเด้
นั่นมันจับขีดยัง
หมอกหมอก
มันมันตาต่ำ ทั้งหลายขึ้นรถ
เดี๋ยว ไปเบิ่งตอนที่ตามันขึ้นรถ
โอ้ยได้